สวัสดีนักเรียนที่ผ่านเข้าสู่รอบที่ 2 กันทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูกำหนดการสอบขั้นที่ 2 นะครับ ก็คือการทดสอบร่างกาย สัมภาษณ์ ตรวจประวัติอาชญากรรม และตรวจโรคนะครับ หัวข้อที่1นะครับหัวข้อที่1นะครับก็จะเป็นสถานที่ต่างๆในการสอบนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราน่ะสอบอยู่ ที่ไหนนะครับ สถานที่สนามสอบที่เท่าไหร่ คนที่สอบผ่านขั้นที่ 1 มาแล้วก็จะทราบอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นหัวข้อนี้ผ่านไปเลยนะครับ ผ่านไปเลย วันเวลานะครับในการสอบนะครับ วันที่ 21 ถึง 25 มีนาคมนะครับ 2565 นะครับ ตั้งแต่เวลา 05:00 นะครับ โดยผู้เข้าสอบจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำในประกาศนะครับ อย่างเคร่งครัดนะครับ อย่างเคร่งครัด หัวข้อต่อไปนะครับ การเตรียมตัวนะครับ และการแต่งกายนะครับ ในหัวข้อ 1.3.1 นะครับ การทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับ โดยผู้ที่ผ่านรอบวิชาการมาแล้วนะครับ จะต้องมาเข้าในหัวข้อนี้นะครับ นักเรียนนะครับทำการสแกนนะครับ QR code นะครับ QR code ในนั้นนะครับจะมีนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ รายละเอียดต่างๆ ต่อไปหัวข้อ 1.3.2 การสอบสัมภาษณ์นะครับ เหมือนเดิมครับนักเรียนก็สแกน QR code นะครับ QR code ก็จะมีคำแนะนำนะครับอยู่ในนั้นนะครับ ต่อไปข้อ 1.3.3 การตรวจ ATK นะครับ ก่อนวันทดสอบขั้นที่2นะครับ ก่อนวันรับการทดสอบขั้นที่ 2 การตรวจร่างกายให้ปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับ ก็สแกน QR code เช่นเดิมนะครับ ข้อ 1.3.4 นะครับ การตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับ เป็นการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมแบบออนไลน์นะครับ นักเรียนเข้าไปนะครับในเว็บไซต์นะครับ ไม่ทราบว่ามีหรือยังนะครับ ก็สแกนเข้าไปก่อนนะครับที่ QR code นะครับ มันจะระบุนะครับว่าให้เรานะครับเลือก ที่จะรับ ใน ใบตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเนี่ยสถานที่ไหนนะครับ มีทุกจังหวัดนะครับ มีทุกจังหวัด ข้อต่อไปนะครับ ให้ผู้ที่ผ่านขั้นที่1นะครับ ไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็คือสามารถไปตรวจได้เลยนะครับ ผลการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมให้มอบเจ้าหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ในวันที่ตนเองไปสอบขั้นที่2นะครับ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 มีนาคมนะครับ ข้อ 1.3.5 นะครับการทดสอบ สมรรถภาพร่างกายสัมภาษณ์ตรวจโรคและประวัติอาชญากรรมนะครับ การแต่งกายนี่คือ แขนสั้นนะครับ ห้ามใส่เสื้อไม่มีแขนนะครับก็คือใส่เสื้อแขนสั้น กางเกงขาสั้น สีสุภาพไม่มีลวดลายนะครับ สวมถุงเท้าและสวมรองเท้ากีฬานะครับ แต่การแต่งกายก็ตัดผมตัดเล็บโกนหนวดให้เรียบร้อยนะครับไม่สวมเครื่องประดับไปนะครับ หัวข้อต่อไปให้ผู้เข้าสอบทุกนายดำเนินการตรวจ ATK และนำใบรับรองผลการตรวจ ATK นะครับเป็นลบมามอบให้กรรมการคุมสอบนะครับมันจะมีแบบฟอร์มอยู่แนบท้ายประกาศนะครับ ข้อต่อไปให้เตรียมแฟ้มสะสมผลงานนะครับถ้ามีนะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องนำไปนะครับเพราะมันไม่มี มาแสดงต่อคณะกรรมการนะครับในการสัมภาษณ์ตามหัวข้อ 1.3.2 นะครับ แฟ้มสะสมผลงานก็เป็นประเภทที่เราเรียนมานะครับก็กีฬาอะไรบ้างนะครับเรามีเกียรติประวัติอะไรก็นำไปนะครับ เอกสารต่างๆนะครับ มอบให้เจ้าหน้าที่ประจำสถานีนะครับ ได้แก่บัตรประจำตัวสอบบัตรประชาชนนะครับบัตรประจำตัวทหารกองประจำการนะครับวงเล็บฉบับจริงนะครับฉบับจริงเพื่อแสดงต่อเจ้าหน้าที่นะครับ มิฉะนั้นจะไม่มีสิทธิ์เข้าสอบนะ ผู้ที่สอบผ่านขั้นที่1ถ้าไม่มารายงานตัวตามเวลาที่กำหนดนะครับก็จะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับทุกเหล่าทัพก็จะประมาณนี้นะครับไม่มาก็คือสละสิทธิ์ ตารางกำหนดการปฏิบัติการทดสอบขั้นที่2นะครับในห้วงเวลา 21 จนถึง 25 มีนานะครับก็เวลา 05:00 ผู้เข้าสอบตรวจสอบรายชื่อตามประกาศนะครับส่งผลการตรวจ ATK นะครับ และผลการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับสถานที่ก็ตามที่ระบุในบัตรสอบของเรานะครับ บรรทัดถัดมานะครับเวลา 06:30 นะครับจะทำการทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะครับจนจบภารกิจนะครับ บรรทัดถัดไปก่อนเวลา 12:00 รายงานตัว นะครับรายงานตัวเตรียมสอบรอบบ่ายสัมภาษณ์และตรวจโรคนะครับ เวลา 13:00 นะครับเริ่มทดสอบนะครับเริ่มทดสอบ ตามประกาศผลสอบนะครับตามประกาศผลสอบสถานที่นะครับ หมายเหตุให้ผู้เข้ารับการทดสอบจดจำหมายเลขประจำตัวและรหัสตามที่ประกาศเพื่อความสะดวก ในการเข้ารับการทดสอบนะครับ ต่อไปมาดูตารางสอบขั้นที่2นะครับ ช่องแรกนะครับจะเป็นลำดับนะครับก็จะเรียงลงมา1 2 3 4 5 6 7 8ไปเรื่อยๆนะครับ ช่องถัดไปจะเป็นสนามนะครับสนามก็จะระบุหมายเลข11 12 13 14 15นะครับ11 12 21 22 23 31นะครับตามหมายเลขทั้งหมดนะครับ จำนวนผู้เข้าสอบทั้งหมดนะครับก็จะระบุชัดเจนว่าสนามนี้มีจำนวนกี่นายสนามนี้มีจำนวนกี่นายนะครับ ห่วงเวลาในการปฏิบัติ21ถึง25นะครับแต่ละคนก็จะปฏิบัติไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน ก็ดูนะครับดูหมายเลขรหัสประจำตัวสอบของเรานะครับ และการตรวจ ATK นะครับส่งวันไหนยังไงนะครับดูให้เรียบร้อยนะครับให้ชัดเจนนะครับ หาก ผิดพลาดในหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งอาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้ทันทีนะครับดังนั้นผู้เข้ารับการทดสอบจะต้อง ทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสแกนนะครับ ผู้เข้ารับการทดสอบก็จะต้องสแกน QR code นะครับเนี่ยเพื่อปฏิบัตินะครับ เพื่อปฏิบัติ ในนี้จะระบุไว้ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่าง QR code แรกจะเป็นคำแนะนำในการทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะครับ ในหน้าที่ 6 จะเป็นคำแนะนำการตรวจสอบประวัตินะครับ อาชญากรรมนะครับ หน้าที่ 7 จะเป็นคำแนะนำในการสอบสัมภาษณ์นะครับ ก็ต้องสแกนทุกอย่างนะครับ บรรทัดขอแก้ไขหน้าที่ 8 นะครับคำแนะนำการตรวจโรคสอบคัดเลือกนะครับ ก็สแกนหน้าที่ 8 นะครับ หน้าที่ 9 นะครับคำแนะนำนะครับในการสอบขั้นที่ 2 สนามสอบที่ 21 22 และ 23 นะครับ อ่านทุกบรรทัดนะครับนักเรียนอ่านทุกบรรทัดนะครับ เพื่อไม่ให้ ผิดพลาดนะครับ ก็ต้องสแกนนะครับ สแกนเข้าไปนะครับ ตรวจสอบรายชื่อของตนเองให้ถูกต้องนะครับ ไปให้ตรงตามวันเวลานะครับ ทดสอบทุกสถานีนะครับ ทดสอบทุกสถานีนะครับ คลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หากมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ หากสงสัยหัวข้อไหนยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ เดี๋ยวจะตอบให้นะครับ เดี๋ยวจะตอบให้ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ